ลุยไม่รู้โรย
ลุยเลยลุยไปตามใจเลยหากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
Let's go, let's go, let's go.
ลุยรู้รอย
สูงวัยไอดอลวันนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของลุงปุ๊อดีตผู้จัดการเหมืองในวัย 86 ปีกันต่อนะครับ วันนี้มาพบกับเรื่องราวในปัจจุบัน กับการพัฒนาพื้นที่เหมืองเก่าให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ ช่วงสำรับตำรับยายวันนี้ไปตามหาเมนูต้นตำรับอยู่คู่ครัวมอญมาเนิ่นนาน ที่มีในเฉพาะชุมชนมอญแต่จะเป็นเมนูแบบไหนติดตามได้ในสำรับตำรับยายวันนี้ครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของลุงปุ๊อดีตผู้จัดการเหมืองแร่ในวัย 86 ปีที่เลือกใช้ชีวิตอยู่ในเหมืองแร่เก่าที่แสนจะห่างไกลในช่วงบั้นปลายชีวิต ถึงแม้เหมืองจะปิดตัวมากกว่า 30 ปี แต่ใจก็ยังรักและผูกพันกับพื้นที่แห่งนี้อย่างไม่จืดจางเลยล่ะครับ เมื่อวานเราได้พบกับเรื่องราวในอดีตของลุงปุ๊กันไปแล้ว วันนี้มาชมเรื่องราวในปัจจุบันของลุงปุ๊กันบ้างครับ และการที่ลุงปุ๊จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแบบนี้ เรื่องความมีวินัยจำเป็นอย่างมากเลยแหละครับ เพราะวินัยจะทำให้ลุงปุ๊เตรียมพร้อมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจอกับอะไรในพื้นที่ห่างไกลแบบนี้ครับ ความมีวินัยของคุณพ่อนี่มีวินัยในเรื่องไหนบ้างครับ
ค่ะ มีวินัยกับชีวิต ในทุกๆด้านเลยนะตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาจนกระทั่งนอนนะคะเราก็จะเห็นตัวอย่างของคุณพ่อนะคะตื่นเวลาตีห้านะตีห้าตื่นมาปุ๊บก็จะฟังข่าวนะคะ
อืม ครับ อืม
จริงๆเขาจะนั่งสมาธิก่อนนะสวดมนต์นั่งสมาธิตื่นแล้วก็ออกกำลังกายจนกระทั่ง6
ครับ
โมง 6 โมงเช้านะคะก็จะลงมาเพื่อที่จะเตรียมทานอาหารนะคะทานข้าว 6 โมงครึ่งนะคะแล้วก็
ครับ
7 โมงเช้านะคะ7 โมงเช้าก็จะสั่งงานนะคะกับ
อ๋อ
คนงานที่ไร่
ยังทำงานอยู่ 86 ปีก็ยังสั่งงานอยู่
มีสั่งงานนะคะว่าจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยอัปเดตอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับ
เพออกเมจีเนาะเพออกเมจี ลอบาชาวลาตีตาปาด นาวเลยิดนาวเลยิด
7:15ก็จะเป็นเวลาที่เตรียมถือร่มแบกเป้แล้วก็เดินนะ
<laughs> ออกไปออกกำลังกาย
ออกกำลังกายก็คือเดิน ประมาณ3 กิโล
อืม
นะแล้วก็กลับมานะกลับมาถึงนี่ก็ประมาณเกือบ 10 โมง 11 โมงทานข้าวนะ
ครับ อืม
11 โมงทานข้าวแล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วงบ่ายๆพักผ่อนนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมทำตลอดเวลา
อ๋อ
ทำสวน ทำชาอย่างเงี้ยช่วงบ่ายๆทำชา
ครับ
3 โมงครึ่งออกกำลังกายนิดหน่อย
อ๋อ
อีกรอบนึงนะคะแล้วก็กลับมาดูสวนอีกรอบนึงนะดู อะไรก็ตามที่อยู่รอบๆบ้านนะคะก็จะทำเป็นลักษณะนี้
ครับ
6 โมงเย็นทานข้าว
อืม
นะคะแล้วก็หลังจากทานข้าว 6 โมงครึ่งนะเป็นต้นไปก็ดูข่าวจนกระทั่ง 2 ทุ่มครึ่ง
ครับ
2 ทุ่มครึ่งปุ๊บลุก เพื่อที่จะเข้าไปนอนแต่ว่า
อ่า
2 ทุ่มครึ่งเนี่ยก็คือยังไม่นอนนะ
ครับ
2 ทุ่มครึ่งคือนั่งสมาธิจนกระทั่งถึง
อ่า
3 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มกว่า
นอนยัง
อย่าง
ยังอีก <laughs> อ๋อสวดมนต์
สวดมนต์ก่อนนะลืมไปสวดมนต์ก่อนแล้วค่อยนั่งสมาธิแล้วก็นั่งสมาธิไปจนกระทั่งแกก็จะบอกเองว่าเนี่ยจะตื่นประมาณตี
ครับ
3ตื่นมาปุ๊บก็จะสวดมนต์นั่งสมาธิอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ค่อยมาตื่นตอนเช้าใช่เป็นแบบนี้ทุกวัน
วนลูปเหมือนเดิม โอ้โหกิจกรรมแน่นเอียดมากแต่ละวันแล้วก็มีสล็อตเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
แน่นมากเลย เป๊ะมากเลย
แต่เมื่อการเวลาผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องปรับไปตามกาลเวลาเช่นกันนะครับ อย่างสถานที่แห่งนี้จากที่เป็นแหล่งทำอาชีพ จนกลายมาเป็นบ้านพักในช่วงบั้นปลาย และปัจจุบันกลายมาเป็นโฮมสเตย์ที่คอยแบ่งปันธรรมชาติเหล่านี้ให้กับผู้ที่ได้มาชื่นชมกันครับ
สิ่งที่สำคัญคือเขาอยู่ที่นี่แล้วก็เขาไม่ยอมไปหาเราไปอยู่กับเราเราก็เลยต้อง
ครับ อืม
เอาถ้างั้นถ้าเขาไม่ไปเราก็มาสร้างบ้านอยู่กับเขาเลย
อ๋อ
พี่ก็เลยคิดว่าอ่ะนั้นเริ่มต้นเป็นไอเดียที่จะเริ่มทำโฮมสเตย์ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะได้ให้พี่น้องทุกคนเนี่ยสลับกันมา
ครับ อืม
ดูแลแล้วก็ ให้เขาให้พ่อมีอะไรทำ
ครับ
นะ มีกิจกรรมทำมีใครเข้ามาก็อย่างน้อยได้พูดได้คุย
อืม
ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีเพื่อนคุยอยู่ไม่เหงา
ครับ
ซึ่งโฮมสเตย์ของที่นี่จะเป็นอาคารไม้2ชั้นที่ถูกดัดแปลงมาจากอาคารที่ทำการเหมืองแร่ในอดีตนะครับ จะมีห้องพักอยู่ประมาณ 10 ห้อง ห้องพักก็จะถูกออกแบบให้โปร่งอากาศถ่ายเทได้ดี มองไปทางไหนก็จะเห็นแต่ต้นไม้สีเขียว ดูแล้วสดชื่นมากเลยละครับ แม้แต่ห้องน้ำก็ยังโปร่ง อาบน้ำไปชมนกชมไม้ไป ฟินสุดๆไปเลยครับ
อย่างคุณลุงอ่ะเป็นคนที่ชอบรักษาของเก่าอยู่แล้วอ่ะพอลูกสาวกลับมารื้อบ้านทำเปลี่ยนแปลงใหม่หมดอ่ะเราทำใจได้เหรอครับ
ฮะ ก็ได้ฮะเพราะว่ามันจะล้มไม่ล้มแหละอยู่แล้วบ้าน
เออ
เพราะว่าทีแรกกะว่าจะดึงมันตะแคงอยู่
โอ้โห
กะว่าจะดึงเอาสลิงดึงแล้วให้มันขึ้นแล้วก็ซ่อมแล้วก็จะทำมันก็จะค่าใช้จ่ายน้อยหน่อย
ครับ เออ เออ
เรียกช่างมา2-3 คนช่างส่ายหัวผมไม่ได้ต้องรื้ออย่างเดียว
ครับ เออ สรุปก็ทำใจได้เปลี่ยนแปลงได้
ฮะก็ต้องรื้อไม่เรื่อง
คุณลุงก็ไม่ได้ยึดติดอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ ฮะมันในเมื่อมันผุพังไปแล้วเรา
เออ
รั่วฮะบ้านช่องโอ้ยอันนั้นมันก็ถ้าทิ้งว่ามันก็ผุพังไปเปล่าๆ
ครับ อืม
แต่นี่ลูกเขาบอกเอาทำโฮมสเตย์ได้เอาทำก็ลงทุนทำไป
เออก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเนาะ
ปรับเปลี่ยนฮะเขาก็บอกเขาจะได้มาอยู่ใกล้พ่อแม่
อ่า
ดูแลได้ไม่เอาเขาอยู่แต่กรุงเทพแล้วนานๆมาทีเขาก็เป็นห่วง
อืม ครับ
ลุงปุ๊มีความปรารถนาที่จะส่งต่อเรื่องราวตำนานเหมืองแร่เก่าแก่แห่งนี้ ให้แก่ชนรุ่นหลังเพื่อการเรียนรู้ และเพื่อประโยชน์แก่ชุมชนเหมืองปีล็อก จึงได้ทำโฮมสเตย์แห่งนี้เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็ก เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันที่นี่ครับ
โอ้คุณลุงครับเดินเข้ามาเหมือนบรรยากาศของความหลังของเหมืองแร่มันเริ่มเข้ามาแล้วนะ
ครับ
เห็นนี่คือหมวก
หมวกนิรภัยให้คนงานใช้เวลาอยู่หน้าเหมืองหรือเข้าอุโมงค์
อืม ครับ
ครับนี่พวกคนงานก็ใช้
อันนี้คือหมวกที่ใช้มาจริงๆหรือหมวกใหม่
จริงๆอย่างเงี้ยอันนี้ใหม่อันนี้ใช้จริง
อ๋อ
อันนี้ของผม
อ๋ออันนี้ของลุงเองอันนี้หมวกของคุณลุงเองแล้วทำไมสีต่างจากของคนอื่นนะครับ
<laughs> ครับ ก็มันมีอยู่ลูกเดียวฮะที่จะไปได้มา
อื
<laughs> ไม่เหมือนกันฮะอันนี้ไปซื้อมาแล้วให้คนงานเขาใช้
ม ครับแล้วหมวกเนี่ยอายุประมาณสักเท่าไหร่ได้แล้วครับเนี่ย
ครับ โอ้อันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า50 ปี
โอ้ หมวกนี้อายุมากกว่าผมอีกนะ50
ครับ
ปีเป็นหมวกที่ใช้จริงๆ
ครับ
ตอนที่ทำเหมืองแร่เนาะคุณลุงก็ใช้ใบนี้
อันนี้ อย่างนี้ใช้จริงๆเนี่ยใช้
โอ้โหตรงนี้
อันนี้เป็นแร่ต่างๆนะครับ
น่าสนใจมาก ครับ
อันนี้เป็นเขาเรียกแร่ดีบุก
ดีบุก
ครับยกหนัก ครับ
นี่คือดีบุกจริงๆที่ก่อนที่จะเอาไปทำ
ไปบดฮะไปบดแต่นี้เราเห็นได้ก้อนใหญ่มาแล้วมาเก็บไว้
นี่คือทั้งก้อนนี่คือดีบุกหมดเลยฮะ
ทั้งก้อนดีบุกก้อนนั้นก็ใช่นะฮะก้อนนั้น
อ๋อ นี่คือดีบุก
ครับฮะ
แล้วนี่พวกนี้เครื่องมือมีอะไรยังไงบ้างครับคุณลุง
เครื่องมือนี่เวลาใช้ เจาะอุโมงค์ขุดหินขุดอะไรก็ใช้พวกนี้ ส่วนไอ้ตัวนี้ เป็นหัวเจาะดาวเดโฮ ซึ่งไอ้แร่ตัวนี้คือเอาแร่
ครับ
วูลแฟรม
อ๋อ
แล้วมาทำเป็นแร่ตัวนี้ได้เขาเรียกแร่พวกทังสเตน
โอ้ทังสเตน
ซึ่งเป็นแร่ที่แข็งมาก
ครับ
ก็มาทำเป็นหัวเจาะนะครับ
อ๋อไว้ขุดเจาะ
เจาะฮะ
นี่คุณลุงจะมีขั้นตอน ของการผลิต
ก่อนทำที่มีอยู่นี่แล้ว
ศึกษาได้ตรงนี้มีของเก่าต่างๆมากมายเลยนะครับทุกคน
ครับครับ ใช่ฮะเรียงแล้วก็นี่ก็พวกแร่ต่างๆเนี่ยก้อนนี้10เกือบ10
อ่า
โล
เกือบ10 โล
<laughs>
10 โลจริง อันนี้คือ
แร่ล้วนๆเลย
แร่ล้วนๆเหมือนกัน
เป็นแร่ดีบุก เนี่ย
นี่คือตัวอย่างแร่ทั้งหมดที่ไป
ตัวอย่างแร่ที่ทำมาฮะ
อันนี้คือบดมาเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
อันนี้เรียบร้อยอันนี้ที่เราในหัวฉีดที่ตะกี้เห็นเนี่ย
ครับ
ที่ใช้รถตักใช้แล้วเราใช้น้ำฉีด
อืม
ลงในหัวฉีดลงในรางแร่เราจับขึ้นมากู้ก็เรียกว่ากู้ จะมาในรูปนี้ยังไม่สะอาดดี
ครับ
พอเราแต่งแล้วเอามาเข้าเรียงเอาสิ่งสกปรกออกแล้วอันนี้ก็จะใช้ได้แล้ว
อืม อันนี้คือแบบพร้อมใช้งาน
เรียบร้อยพอหาไปขายพร้อมขาย
อ่าดู
<laughs> อันนี้พร้อมขายหนักฮะ
นี่นะ เออเห็นแค่นี้แต่ว่าหนักเพราะมันแน่นมากเนาะ
หนัก หนักหนัก
เท่ากับว่าที่นี่ก็เหมือนเป็นโฮมสเตย์ที่คอยเล่าเรื่องราวของคุณพ่อ
ค่ะก็เป็นเล่าเรื่องราวของหนึ่งในตำนานของเหมืองปิล็อก
อื
นะคะ
เป็นแบบว่าตำนานที่ใครอยากจะมาสัมผัสเกี่ยวกับเหมืองแร่
ค่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ตรงนั้น
ใช่ค่ะมาเปิดประสบการณ์เรียนรู้วิถีชีวิต
เนาะ อ่า
นะคะที่ในอดีตเนี่ยเขาอยู่กันยังไง
ครับ
เขาใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ
อืม
วิถีตรงนี้เราก็พยายามที่จะเก็บเอาไว้มีเรื่องราวเล่าสู่กันฟัง
ครับ
ส่งผ่านรุ่นต่อรุ่นประมาณนั้น
อ่า พี่งามครับแล้วตอนแรกที่บอกคุณพ่อว่าพ่อเดี๋ยวหนูจะเปิดโฮมสเตย์นะเดี๋ยวใครก็ไม่รู้คนแปลกหน้าจะเข้ามาที่บ้านเราคุณพ่อว่าไงบ้างครับตอนนั้น
คุณพ่อเป็นคนที่สมัยใหม่เนาะ
อืม
ก็แล้วแต่ลูก
อืม
แล้วแต่ลูกตัดสินใจ
คุณลุงจำได้ไหมครับว่าคุณลุงเล่าเรื่องแบบนี้ให้ผมฟังเป็นคนที่เท่าไหร่แล้วครับ
ก็หลายสิบทีเดียวแล้ว
ผมน่าจะเป็นคนที่หลักสิบขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ แล้วคุณลุงรู้สึกแบบเบื่อหรือว่าขี้เกียจที่จะเล่าให้ฟังบ้างไหม
ไม่ฮะไม่เบื่อเพราะว่าบางคนเขาอยากรู้เราก็อยากจะบอกความเมื่อก่อนที่ยังไงแต่อะไรให้เขารู้
อืม
เพราะบางคนไม่รู้เลยไอ้นี่มันต้องทำได้ยังไงไอ้นี่เขาเอาไปทำอะไรเงี้ยต้องบอกเขาทั้งหมด
อ่า
เพราะนั้นถ้าเขาอยากรู้เราต้องให้เขาแต่บางคนมาเขาไม่อยากรู้อะไรก็มาถึง
ครับ
มากินมานอนก็ปล่อยเขาไป <laughs> แต่ถ้าเขาอยากรู้เขาอะไรก็มาเราถามเราก็จะบอกเขา
แต่เราก็อยากจะบอกนะ ถ้า ถ้ามากันสัก10 คนลุงต้องพูดเหมือนกัน10 รอบพร้อมไหมฮะ
ก็พร้อมฮะ
เอ
<laughs> จะเหนื่อยหน่อยก็ไม่เป็นไร
อ เรารู้สึกว่าการได้พูดได้บอกมันมีความสุขมากกว่าใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ฮะก็เหมือนกับภูมิใจเหมือนกันว่า เขาก็รู้ว่าเราเป็นคนเก่าแก่ของที่นี่
อืม
แล้วก็ผ่านงานมาโอ้โหไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
ครับ ลุงคิดว่าเรื่องราวที่ผ่านมามันน่าจะมีประโยชน์กับคนรุ่นหลังๆไหมครับ
<laughs> ก็มีฮะผมว่าถ้าหากว่าเขาศึกษาต่อไปอีกก็เป็นประโยชน์กับเขาเหมือนกัน
ผู้สูงวัยหลายคนพออายุเริ่มเยอะขึ้น ก็น่าจะพยายามหาพื้นที่ที่ใกล้หมอ ใกล้ตลาด แต่สำหรับลุงปุ๊แล้วไม่เคยมีความคิดเหล่านั้นอยู่เลยครับ
ก็มีช่วงที่พี่คิดว่าตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าโอเคเหมืองก็ปิดตัวนานมากแล้วแล้วก็คุณพ่อก็เริ่มอายุมากขึ้นจริงๆแล้วก็เป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าฉุกเฉินเนี่ยเราก็เป็นกังวล
ครับ อืม ครับ อืม
ก็เลยพี่ก็เลยแยกตัวออกมาซื้อบ้าน เพื่อที่จะคือเอาคุณพ่อคุณแม่เป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจเลือกซื้อ
อืม ครับ
เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสุขสบายอยู่ที่นั่น
เออ
แล้วก็ให้เขาไปลองอยู่อย่างน้อยก็ค่อยๆอยู่สักอาจจะลองอยู่แล้วกันอยู่ได้แค่ไหนไม่รู้แต่พยายาม
ครับ เออ
เรียกว่าหาสรรหาสิ่งที่คิดว่าน่าจะ
เข้ากับเขา
ตรงเข้ากับเขาเป็นสิ่งที่คิดว่าเขาน่าจะชอบนะมีต้นไม้มีอยู่ใก
เออ มีพื้นที่
ล้ มีพื้นที่อยู่ใกล้สวนสามารถที่จะไปวิ่งได้เราคิดแทนเขาหมดว่าเขาน่าจะได้เขาก็ไป
เออ ครับ อืม
อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
ก็ อยู่ไม่ได้
ร้อน
ร้อนอีกแล้ว อยู่ไม่ได้ค่ะก็เขาก็บอกว่า
<laughs> ฮะ
เขาอยู่ที่นี่มา60กว่าปี
อืม
ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดแล้วอยู่ๆจะจับเขาไปอยู่ที่นู่นเลย
เออ
มันก็ ไม่ใช่เขาก็ยัง
ครับ
ยังทำใจไม่ได้นะพี่ก็เลยรู้สึกว่า ไอสิ่งที่เราพยายาม
อืม
จะคิดว่าดีกับเขาจริงๆแล้วมันใช่หรือเปล่า
อา
นะพี่ก็เลยคิดว่าจริงๆสิ่งที่พวกเราทำลูกๆทำคือทำเพราะว่าความรักอะเนาะ
ครับ
แต่จริงๆพี่คิดว่าความรักอย่างเดียวมันไม่เพียงพอมันจะต้องมีความเข้าใจ
อืม อืม
ลึกๆว่าจริงๆเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาสุขสบายจริงๆสุขภาพเขาดี
ต้องการอะไร ครับ
เขาวิ่งวันละ3กิโลหมายถึงว่าไป 3กับ3กิโล
อา ครับ
วิ่งวันละ6กิโล
อืม
ซึ่ง เป็นอะไรที่อายุขนาดนี้เขาทำกันไม่ได้แล้วบางคน
เออ
ใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาสุขภาพแข็งแรงแล้วเขามีความสุขแล้วเขารู้สึกว่านี่คือบ้านของเขา
ครับ อืม
ก็เลยพี่พวกเราก็ต้องปรับ มุมมองความคิดว่าไอ้ความสุขที่เราคิดว่าเขาน่าจะชอบเนี่ยมันอาจจะเป็นมุมมองของเรา
อืม
ก็เลยจริงๆก็ต้องหันมาดูเขาว่าจริงๆเขาอยู่ที่นี่แล้วเขามีความสุข
อืม ครับ
เนาะ
ต้องหันมาเหมือนฟังเสียงของเขาให้มากขึ้นว่าเขาต้องการอะไรกันแน่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เนาะ คุณลุงครับตอนเนี้ยมันปิดไปนานแล้วตั้ง30กว่าปีที่มันไม่มีการทำแร่ทำเหมืองไม่มีคนอยู่เลย
ครับ
คุณลุงไม่คิดที่จะลงไปใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างหรือว่าลูกสาวไม่เคยชวนลงไปเลยฮะ
ลูกสาวเนี่ยเขาจะชวนทั้งพ่อทั้งแม่บอกอายุป่านนี้แล้ว
อืม
ให้ลงมาอยู่กรุงเทพ เพราะว่าถ้าเขาจะขึ้นมาบ่อยๆเขาก็ขึ้นไม่ไหวเพราะเขาก็มีงานต้องทำผมบอกถ้าผมไปอยู่กรุงเทพผมก็ตายเร็ว
ครับ อ๋อไงเป็นงั้นนะครับคุณลุง
ใช่ก็เราอยู่ที่นี่มา60-70 ปีแล้วจะไปอยู่กรุงเทพนี่มัน
มันเหมือนเริ่มต้นใหม่
ฮะแล้วก็อากาศเราก็ไม่ถูกไปไหนเข้าห้องแอร์เดี๋ยวก็ต้องออกมาอยู่ดี
อืม
มันก็ร้อนอยู่ดีอากาศเราอยู่อย่างสบายสบายอากาศ20กว่า
ที่นี่เหมือน25องศาตลอดเวลานะที่ผมมา
25ไม่
เปิดเหมือนเปิดแอร์ตลอด
ฮะอากาศมันต่างกันแล้วก็เราก็ได้กินน้ำบนนี้ซึ่งเป็นน้ำที่อร่อย
เออน้ำแร่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นะ
เพราะนั้นเขาเลยบอกว่าถ้าหากว่าพ่อกับแม่ไม่ไปอยู่กรุงเทพ
อากาศดี ครับ
เขาก็ต้องหมั่นขึ้นมาแต่ว่าถ้าเขาขึ้นมาบ่อยๆเนี่ยเขาก็ต้องควรจะมีอะไรทำบ้าง
อืม
เขาก็เลยไปซื้อที่บ้านที่อีปู
ครับ
ซื้อแล้วก็ดัดแปลงให้เป็นโฮมสเตย์แล้วเขาก็
อืม
ลงทุนมาทำไอ้หลังนี้
ทำจากบ้านเก่า
ใช่เลย
กลายเป็นโฮมสเตย์เหมือนกัน
ลือเรียบร้อยเลย
เออ
แต่จริงๆแล้วผมไม่มีปัญญาทำเขามีปัญญาก็บอกทำเถอะ
ครับ
หลายคนพยายามที่จะลืมอดีตถึงแม้ว่าจะหอมหวานแค่ไหนก็ตามแต่สำหรับลุงปุ๊แล้วไม่เคยลืมว่าอดีตที่ผ่านมาเคยมีความสุขหรือทุกข์แค่ไหนแต่อย่างน้อยอดีตเหล่านั้นมันทำให้ลุงปุ๊มีทุกวันนี้ได้ครับ นี่แหละครับคือความสุขของชายวัย 86 ปีที่เลือกจะใช้ชีวิตแบบเงียบสงบเรียบง่ายแต่แสนที่จะสุขใจเลยล่ะครับ สำหรับตำรับยายวันนี้เราจะพามาชิมเมนูอาหารพื้นบ้านของชาวมอญกับสองน้าหลานคู่ขาสุดฮากันที่ชุมชนมอญนครชุม ริมแม่กลอง จังหวัดราชบุรีจ้า
เมื่อเงอราว
រអោមនប៉ាណូ
ปอยโมนกวนนกเติงตะเลิงระอาวยินดีต้อนรับครับพวกเราชาวมอญนครชุมครับ
ត រអោ
น่ารักจังเลยครับน้าหลานคู่นี้มาเงอระอาวครับ <laughs> วันนี้สองน้าหลานจะเข้าครัวมาโชว์ฝีมือการทำอาหารพื้นบ้านของชาวมอญในฉบับของคนมอญกับเมนูที่มีชื่อว่า แกงส้มมะตาด แต่ก่อนที่จะได้กินแกงส้มมะตาด ก็ต้องเริ่มต้นจากการไปสอยลูกมะตาด วัตถุดิบสำคัญกันก่อนครับ
ไม่
ไม่ไกลไม่ไกลอีกพักหนึ่งอีกพักหนึ่ง5
ไกลเท่าไหร่
กิโล <laughs>
กลวงหับราว
กลองหับราสอยมะตาดเดี๋ยวเราไปสอยมะตาดกัน มะตาดภาษามอญเรียกว่าหับร้าว ในคนไทยรู้จักกันว่าแอปเปิลมอญนะครับมันเป็นพืชที่มีคุณประโยชน์กับพี่น้องชาวมอญเรา รูปทรงมันเหมือนกันไงมันคล้ายๆแอปเปิลเหมือนกันนะบางคนรู้จักแต่แอปเปิลแต่ไม่รู้จักว่ามันมีพืชชนิดนี้อยู่ในชุมชนของเราสรรพคุณมันเป็นยาไอ้ตัวนี้นะเพราะว่ามันมีรสเปรี้ยวแล้วก็มีเมือกเจ้าเมือกลื่นพวกนี้มันจะเป็นยาไปล้าง
จะไปละ ยากระ ลาดอย
อากาศกราดโปยลาดอยคือไปล้างลำไส้แล้วก็ขับถ่ายหรือว่าระบายได้ดีในผู้สูงวัยมะตาดเนี่ยที่เราเลือกทานกันเนี่ยก็คือผลอ่อนคืออ่อนหรือว่าผลห่ามกำลังแกงหรือว่าอย่างนั้นนะมันไม่ฝาดจนเกินไปหรือว่าไม่เปรี้ยวจนเกินไป ดอกมะตาดเนี่ยมาสร้างหรือก็เพิ่มมูลค่าให้กับผ้าสบายที่มีอยู่ในชุมชนนะ
ลูกมะตาดหรือแอปเปิลมอนทำได้หลายอย่าง ผลแก่หรือผลสุกก็จะไปทำเป็นน้ำมะตาด หรือจะไปตากแห้งเป็นชามะตาดกินเป็นยาก็ได้ตามใจชอบเลยครับ หลังจากเราได้ลูกมะตาดหรือแอปเปิลมอนมาแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลาบุกเข้าครัว เพื่อไปดูวิธีการเตรียมมะตาดมาทำแกงส้ม แล้วเขามีวิธีการทำยังไงกันครับ
ตำเครื่องแกงหรือว่าตำพริกแกงส้มแบบมอญ ก็มีทั้งข่าตะไคร้ผิวมะกรูด พริกแห้งแล้วก็หอมแดงแล้วก็ยังมีกะปิแล้วก็ยังมีกระชายที่แตกต่างจากที่อื่นคือเราจะใส่ปลาทูแทนปลาร้าเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเพิ่มน้ำหนักรสชาติเครื่องแกงเลยหน่อยนะ อ๋อ ไม่โดนเนื้อพริกเลยโดนแต่ สากกับครกอย่างเดียวเลย
แน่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 
คนแก่นะเขาต้องมีราคาของเขาสิ ราคาใดราคาคุย <laughs> ได้ละ
เปิดแก๊สตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดนำพริกแกงละลายกับน้ำใส่ฟักทองใส่ลูกมะตาดที่สับไว้แล้วปรุงรสให้อร่อยแล้วต้มไปสักพักก็สุกพร้อมชิมแล้วครับ
หมู อ๋อหมู
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เดี๋ยวรอ
เจแระเจโรค่ะ
เป็นอีกเมนูที่มีรสชาติไม่ธรรมดาและมีเฉพาะที่ชุมชนมอญใครมาที่จังหวัดราชบุรีก็อย่าลืมแวะมาชิมเมนูแกงส้มมะตาดหรือแกงส้มแอปเปิ้ลมอญรับรองว่าอร่อยเด็ดแน่นอนครับ
พวกเราชาวมอญนครชุมเชิญชวนทุกท่านมาลองและก็ให้มาชิมแกงส้มมะตาด ในวิถีมอญของเรา รสชาติเจี๊ยโร
เจโรมิรา
<laughs> ไม่เคยได้เอาใช่ไหม
มิ รา
สวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้คือลุยไม่รู้โรย Super Active ในวันนี้นะครับ สามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ไทย PBS Facebook และ YouTube ลุยไม่รู้โรยครับ วันนี้หมดเวลาของก้าวแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
Let's go, let's go, let's go.